กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับสำหรับวิดีโอนี้เป็นตอนพิเศษที่ผมอยากจะทำขึ้นมาเพื่อเป็นการเล่าสู่กันฟัง และจัดลำดับความเป็นที่สุดของบอสแต่ละตัวในเกม Bloodborne ครับ โดยก่อนจะเริ่มผมต้องแจ้งกับคุณผู้ชมก่อนครับว่าบอสแต่ละตัวที่ผมกำลังจะนำเสนอมีที่มาจากประสบการณ์การเล่นเกม Bloodborne ของผมเอง ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านอื่นๆที่เล่นเกมนี้ก็อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งความประทับใจความยากความหินความเบื่อความเซ็งอะไรก็ตามแต่ ซึ่งที่สุดของบอสในใจของคุณผู้ชมมีใครบ้างก็คอมเมนต์แชร์กันดูนะครับ เอาล่ะจากนี้คือที่สุดของบอสในมุมมองของ The Moof ครับผม สำหรับตัวแรกคือบอสตัวเริ่มต้นของเกม ที่ผมยกให้เขาเป็นบอสที่เปิดตัวได้อย่างน่าเกรงขาม และสร้างความหวาดหวั่นให้กับเกมเมอร์ที่คิดจะท้าทายความโหดของบอสแห่ง From Software มากที่สุด และยิ่งถ้าคุณไม่เคยดู trailer gameplay ที่ไหนมาก่อนนะครับ ลองนึกภาพว่าคุณไม่เคยผ่านเกมแนวนี้มาก่อน แล้วคุณเพิ่งผ่านหมาป่ามาสองตัว กับคนยักษ์มาหมาดๆ คุณเห็นทางโล่งใจก็คิดว่ารอดแล้วกูคราวนี้ แต่ที่ไหนได้เดินไปยังไม่ถึงครึ่งทาง Cleric Beast กระโดดมา เรียกว่าทำลายความฮึกเหิมซะราบคาบ ผมเชื่อว่ามือใหม่ทุกคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์กับเกมแนวนี้มาก่อนจะได้ไปตื่นใน Hunter's Dream กันแทบทุกคนครับ บอสแทบทุกตัวใน Bloodborne โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เล่นครั้งแรกน่าจะจำความรู้สึกนี้ได้คือ เฮ้ยกูฟันกับบอสจนเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วว่า เฮ้ยไม่ยากแฮะ แต่พอบอสเลือดลดเกินครึ่งเท่านั้นละมึง แม่งแปลงร่างหรือไม่ก็งัดไม้เด็ดอะไรไม่รู้ออกมา และไม่กี่นาทีหรือว่าวินาทีหลังจากนั้น you die ซึ่งผมคิดว่าไอเดียบอสร่างสองมันเจ๋งมากๆ โดยตำแหน่งที่ผมจะให้ก็คือที่สุดของบอสร่างสองที่ทำให้ผมประทับใจมากๆ นั่นก็คือหลวงพ่อแก๊สคอยของชาวเมืองยานัมผู้ที่กลายร่างเป็นอสุรกายในที่สุดนั่นเองครับ คุณจะได้เห็นความแข็งแกร่งของแก๊สคอยในร่าง hunter ซึ่งแค่ร่างมนุษย์ของเขาก็ทำให้เราต้องลำบากสุดๆแล้ว แต่เกมทำให้เราได้เห็นอำนาจของเลือดที่ทำให้นักล่าอย่างแก๊สคอยผู้ได้รับการนับถืออย่างเป็นวงกว้าง สุดท้ายเขาได้กลายร่างเป็นอสุรกาย รูปร่างที่ใหญ่ขึ้น อาวุธ hunter ได้ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเปลี่ยนมาเป็นกรงเล็บที่ทรงพลังมากๆ ความคล่องแคล่วรวดเร็วที่เรียกได้ว่าหนังคนละม้วน แก๊สคอยจึงเป็นบอสที่แปลงร่างแล้วน่าประทับใจในการเปลี่ยนแปลงของเขามากๆครับ บอสตัวถัดไปที่จะพูดถึงก็คือ Moon Presence เขาคือบอสตัวสุดท้ายของเกมนี้ หรืออีกนัยหนึ่งก็อาจจะนับได้ว่าเขาคือ Secret Boss ที่คุณจะต้องใช้ Umbilical Cord สาม ชิ้นจึงจะสามารถสู้กับเขาได้ โดยผมขอยกให้ Moon Presence เป็นบอสที่มีรูปลักษณ์น่ากลัวและทำลายขวัญของเหล่าฮันเตอร์มากที่สุดครับ แน่นอนว่าเขาก็เปิดตัวอย่างอลังการ แต่ความรู้สึกที่ได้เห็นเขาใน Hunter's Dream ที่ถือได้ว่าเป็น safe house ของเหล่าฮันเตอร์ มันทำให้ได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้นถูกชักใยโดยหนึ่งใน The Great One แน่นอนว่ามันช่างทำให้เราเสียขวัญอย่างที่สุด อีกทั้งรูปลักษณ์ภายนอกที่น่ายำเกรง และเมื่อได้ประมือกันก็ยิ่งไม่แปลกใจว่านี่แหละคือบอสที่ควรค่าจะเป็นศัตรูตัวสุดท้ายของเกมนี้ เอาละครับ ชื่นชมไปหลายตัวแล้วก็ขอมาให้ความเป็นที่สุดในด้านลบๆกันบ้าง โดยบอสตัวแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือมิโคลัสครับ มิโคลัสมึงเอารางวัลบอสวิ่งมาราธอนไปเลยนะครับนะ คือเป็นบอสที่ผมยกตำแหน่งบอสที่น่ารำคาญมาก น่าหงุดหงิดมากที่สุด วิ่งไปว้าไป คือเหนื่อยครับสู้กับมิโคลัส แต่จะว่าไปในช่วง New Game Plus ผมก็สู้กับเขาตอนที่เขาวิ่งแทนที่จะไปสู้กันในห้องปิดตายตอนท้าย เพราะว่าเวทของมิโคลัสนั้นแรงมากๆ บอกเลยว่าถ้าไม่อัพเลือดหรือว่าสวมชุดกันเวทนี่มี one hit kill แน่นอนครับ ถัดมาคือบอสที่อุบาทที่สุดนั่นก็คือ The One Reborn จากข้อมูลบอกว่าเขาคือ The Great One ที่เกิดจากร่างกายมนุษย์มากมาย โดยอำนาจของพิธีกรรมของเมนซิส เปิดตัวอย่างสะอิดสะเอียน เรียกได้ว่าเห็นไส้เห็นกระดูกน้ำเมือกน้ำหนองเต็มตัวครับ แต่ The One Reborn สำหรับผมแล้วก็ยังให้ตำแหน่งบอสที่ง่ายที่สุดด้วย อาจจะเพราะว่าผมไปเล่น ดี แอล ซี มาช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาที่ The One Reborn ทำให้เลเวลผมอัพไปพอสมควรด้วยก็เลยสู้กับบอสตัวนี้ได้ไม่ยากครับ และสุดท้ายบอสที่ผมอยากจะถามไปยัง From Software ว่าบอสตัวนี้ทำมาทำไมครับพี่ คือไม่มีก็ได้นะ ซึ่งบอสตัวนี้นั่นก็คือ The Witch of Hemwick ครับ บอสเกิดจากการยำเอามอนสเตอร์ธรรมดามายัดเวทเข้าไป โอเคแหละมันก็ไม่ง่าย ยิ่งถ้าโดนเวทจับนี่มีตายเล่นใหม่แน่นอน ซึ่งจอมเวทสายตุ๊ดพวกนี้เฝ้าไอเทมที่ใช้สำหรับใส่รูนนั่นเองครับ โดยคุณสามารถจบเกมได้โดยไม่จำเป็นต้องสู้กับบอสตัวนี้ก็ยังได้ แล้วก็มาถึงบอสที่คุณผู้ชมถามมาว่าบอสอะไรที่ยากที่สุดสำหรับผม โดยผมขออนุญาตจัดเป็น สาม อันดับแล้วกันนะครับ โดยแต่ละอันดับก็เรียกได้ว่ายากมากน้อยกว่ากันแค่นิดเดียว โดยบอสที่ยากที่สุดของผมเป็นอันดับที่ สาม ก็คือลุดวิกครับ เอาจริงๆแล้วผมใช้เวลาสู้กับลุดวิกนานที่สุดในทุกๆบอส คือประมาณนับชั่วโมงรวมกันเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง คือเล่น สาม วันกว่าจะผ่าน จะบอกว่าผมเล่นจนกลับมาเล่นรอบสองใน New Game Plus ผมแทบจะจำทุกสเต็ปของลุดวิกได้ ลุดวิกนอกจากยากแล้วเรื่องราวของเขาก็ยังน่าประทับใจอีกด้วย ซึ่งถ้าจะให้เลือกบอสที่ผมประทับใจที่สุดในทุกๆด้าน ผมก็จะเลือกลุดวิกครับ ที่สำคัญผมมีความเชื่อว่าการชนะเขาได้ทำให้บอสอันดับที่สองและอันดับที่หนึ่งนั้นยากน้อยลงด้วยไม่มากก็น้อยครับ ต่อไปเป็นบอสที่ยากเป็นอันดับที่สองก็คือ Orphan of Kos ครับ ซึ่งจัดเป็นบอสที่โจมตีแรงและมีระยะการโจมตีกว้าง มีทั้งท่าโจมตีระยะใกล้และไกล โดยความยากที่เป็นจุดเด่นจุดขายของ Orphan of Kos ก็คือความถึกครับ นับได้ว่าเป็นบอสที่วิทเยอะมากๆ ฟันครั้งหนึ่งคือเลือดลดนิดเดียว ดังนั้นมันทำให้คุณต้องมีสมาธิมากๆครับ เพราะว่าการวอกแวกเพียงนิดเดียวคุณอาจตายแล้วเริ่มใหม่หมด และบอสที่ผมคิดว่ายากที่สุดของเกมนี้ก็คือลอเรนซ์ครับ จุดขายของเขาก็คือการโจมตีที่แรงมากๆ และเขามีท่าการโจมตี สองถึงสาม แบบที่ถ้าคุณโดนเข้าแค่ครั้งเดียวเป็นอันจบเห่เริ่มใหม่ จุดเด่นของลอเรนซ์อีกข้อก็คือความถึกครับ ตอนแรกผมคิดว่าคอสถึกสุดแล้วนะ พอมาเทียบกับลอเรนซ์ถือว่าเป็นอีกระดับหนึ่งเลย เลือดเยอะแถมอึดมาก ฟันธรรมดานี่แถบเลือดหายไปนิดเดียว ดังนั้นจึงสมควรแล้วครับที่เขาจะได้รับตำแหน่งบอสที่ยากที่สุดของ The moof ไป ก่อนจะจบวิดีโอนี้ผมมีที่สุดของบอสอีกหนึ่งตำแหน่ง ที่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะคิดเหมือนกันว่าเธอน่าจะได้ตำแหน่งนี้ไป นั่นก็คือบอสที่สง่างามและเท่ที่สุดของเกมนี้ครับ ซึ่งผมก็ขอยกตำแหน่งนี้ให้กับเลดี้มาเรียผู้เป็นเจ้าของปกภาค ดี แอล ซี คนนี้นี่เอง ต้องบอกว่าทุกท่วงท่าที่เธอฟาดฟันมันเท่สุดๆ ไหนจะดาบคู่ของเธอที่พอเปิดโหมดร่างสองและร่างสาม ดาบธรรมดากลายเป็นดาบสูบเลือดที่เกมเมอร์หลายท่านยอมให้เธอฟาดฟันอย่างเต็มใจ เพื่อได้เห็นการโจมตีของเธอแบบชัดๆ เอาละครับ ทั้งหมดก็คือที่สุดของบอสในมุมมองของผม และคุณผู้ชมล่ะครับ ที่สุดของบอสในมุมมองของคุณผู้ชมมีแบบไหนและเป็นของใครกันบ้าง คอมเมนต์เอาไว้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ สวัสดีครับ